ก็ได้เมื่อยเลยายครนบ้กงานส,นสบายมาตะเลกแล้วมันก็สิ้นเานได้หนึ่งโตข้างก็เปียกแบกกำแพงบมเป็นแบกของเธออุม้มไปพระก็กเปียกไม่ข้ามคน เห็นเนี have, yeah. ah, FC, ่ยอ่าเอทุกคนเอฟซีเอมาดูมาดูกำลังพี่น้องเอเื้อขาวอะไรให้เจ๊เดี๋ยวคน้เหนเลดี๋ยวผมก็โพสลงเลยลองไปดูเลยในช่องผมอ่ะวันนี้ปะวันนี้วันนี้จลงวันไหนอ่าคลิปนี้ลงพวกนี้แต่ว่าอีกคลิปหนึ่งลงวันนี้ไม่คลิปตรงนี้อ่ะ

คือว่างานบอลังนี่ยบริเวนว่ามีเท่าแกมามาคุ้มเลยทุกคนเด็ดคือว่าอยู่ถ่ายรถเนี่ยคือลูกน้องเฮ็ดเองเมื่อนเี่เราแถวแกมันถ่ายเก็บนั่งขับรถแล้วก็นั่งเก็บเพิ่นในเฮาอยู่หน้ารถเลยเข้ากับแกเก่งเมือนไปให้เพื่อนท่อนเพื่อนให้เพื่อนดีนะงานอลังสบายทุดอย่าง เจ็ดกระสอบนุหกเจ็ดเจ็ดกระสอบนี่ทุกคนเลยน้ำแข็งชิมอดแล้วเป็นบ่ใกล้ชิมอดแล้วเลือกบัหลายเล้นสนิทสินี่ทุกคนแล้วหอานว่าอันสามสิบกระสอบนะเลีเ้ยงหนึ่งเดียวนะขายหนังแต่บ่าย บ่าโมงีน่นายการตอนนี้นเวลาสีโมงครึ่งตอนนี้มาลงกริ้นใบามัละายซอยได้ในน้อย,ยนึงพี่น้องมันกับวัตถุมาให้ละลาย,าย,าย,ายดอกซอยได้เนยนย,นยนึง มัดิมัดมาได้ได้ชิบมัดมัดละชิใบบนี้มันก็ร้อยนึงไม่รองเยนไ่เช่าๆได้ประมาณสิบสมัดได้ประมาณเงินรสกระสอบกระเซมัดมเือกระแล้วีปมือบีอว้าเชือกวันจันทร์วันจันทร์น้ำพระไดีอยู่ ันเสารอาทิตย์เล้ัทุกภาพมันเยอะละทุกาพวันี้นะบอยี้เมาแล้วพี่น้อง บา้านบระดีลงได้ยี่ยู่บา้านบระดีลงเขาย,ยังมาเครื่องโคกว่าวบาลังเดี่ยนี่มักใส่แว่นตาทุกคนมันมันมันแดดเหลื่อมตาเดี๋ยวนี่มักใส่แว่นเมื่อเธอกระติดแลติดรอหน,น่อยหนึ่งติดรอของติดรอใไ่เวนเมื่อเธอบารังไปเห็นงานปีหานะใส่แว่นตาตั้งแต่หกโมงเจ็ดโมงเมื่อเธอใส่มือมือคันว่าบระเดีพักผ่อนชินเข่า ไอยิงกับใช้ขึ้นท่าเห็นตานี่แหละพี่น้องเรียบร้อยแล้วงานบอลังลุงหลันนี้เรียบร้อยนั่งมิ้วเัมืนถาไปอย่างเดียวถาไปห้านขึ้นอย่างเดียวนี่ลงแป๊บเดียวนั่นก็แล้วง่ายๆ่ายบนเห็นเห็ดงานอยู่ไปเห็นไทยกูได้สิว่ามาเห็นงานอยู่ไปเห็นไทยลําบากผมนี้คือบอลังเนี่ยพิสูจน์ระเบิงโลดม่เห็นงานอยู่ไปเห็นไทยนี่เพือนูกแกมันใจดีอีกอย่างหนึ่งครับเปนใจดีกับลูกน้อง เราเพียวบอลลังเอ็นมาได้กับเทอร์ก่หลายๆคนแต่ละที่เจอแล้วได้งานเอาแบบนี้หลายคนได้งานลาวหลายๆคนมาเห็นงานอยู่ในประเทศไทยฮะแต่ว่าหลายๆคนชว่าหลังกรบองหัวเป็นแนวใดแต่ว่าคือชีวิตการทำงานของบ่าวลังในแต่ละเมืองนั้นคือแบบนี้เด็กงานส่งน้ำแข็งไปเรื่อยๆเขางาน ทำงานดิ Toronto, ้งหาเพิ่งเลิกหกโมงแรงไปนรอไตวันละเจ็รดอยเห็ดสอคนตวัเห็ดสามคนเปิดหายวันละหาลอยแปดสิบอันนี้คือเป่างเป่างกับยี่เห็ดสองคนเนี่ยวันละเอียด้อยได้คนเลยเพิดหายได้โอเคเปิหายเลยเลยวันละเห็นดสองคนเดี๋ยวพอ่างานมันหนักแน่สิเปินกระเพิ่มเงินไหยเอาขยันเข้ากะเพืเงินนี่หล่นีเดือจะไปหอร่างกายโดนไปนรอไปเนี่ยว พ,พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ฝากก็ไลยก็แชร์ฝากกดติดตามให้ยเบาหลังเรื่องเพียงเรื่องฝากเป็นกำลังใจให้ยเบาหลังนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เบาหลังข้อ่าวพบก่า,าสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องฟังไทยเรื่องเพีองเด้อสวัสดีครับ